สวัสดีครับ ก็มาแล้วนะครับ แนวทาง หวยรัฐบาลชุดสายด่วนของผมนะครับ ก็สำหรับคนที่รอก็เข้ามารับชม และเสี่ยงโชคกันดูนะครับ ก็มีหลายข้อมูลนะครับ ข้อมูลแนวทางก็หลายสำนักนะครับ ก็จะเป็นทดลองออกนะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ จากกรุงเทพธุรกิจ และนี่ก็จะเป็น VIP นะครับ 2 ตัวล่าง งวดที่แล้วก็เข้า 3883 นะครับ ก็มาดูงวดใหม่เลยนะครับ งวดใหม่ก็ให้มา 7227 นะครับ และนี่ก็เป็นของแอดโด 8 ทิศนะครับ ก็งวดที่แล้วก็เข้านะครับ 8338 ก็มาตามต่องวดใหม่นะครับ งวดใหม่ก็ให้มานะครับ 8668 นะครับ และปิดท้ายกันที่คนคอหวยนะครับ งวดที่แล้วก็ให้เด่นล่างมา 83 นะครับ ก็ออก 83 นะครับ งวดใหม่ก็ให้มานะครับ เด่นล่าง 67 นะครับ ก็มีชุดตัวเลขตามที่เห็นนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการชมแนวทางชุดเต็มก็ย้อนดูได้นะครับ แนวทางชุดเต็มของผม สวัสดีครับ